ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าเราขุด FLUX coin มาแล้วเนี่ยเราจะขายออกมาเป็นเหรียญยังไงเอาไปเทรดที่ไหนนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกให้นะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจายพิช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้กับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อเนี่ยมาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับ เมื่อสัก 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำคลิปเรื่องของการขุด FLUX coin ไปนะครับถ้าใครยังขุดไม่เป็นนะก็ ไปลองกดดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยเหรียญมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาพิมพ์มาถามเนี่ยหลายวันมาละนะผมเองก็ไม่ได้ว่างทำคลิปนะเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะ ว่าทำกันยังไงนะครับก็มาที่หน้าจอของผมนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปไปเนี่ยผมเองก็ได้ใช้เป็นกระเป๋าของ zelcore นะครับทีนี้ก็ขุดตรงเข้ามาในกระเป๋าเลยนะครับเนี่ยนะครับก็ ตอนแรกเนี่ย <laughs> ตอนทำคลิป รายได้มันอยู่แค่ประมาณ100กว่าเหรียญครับ แล้วมันก็พุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยมันก็ย่อตัวลงมา พอประมาณแล้วนะครับตอนแรกขึ้นไปเกือบ3บาทเลยนะ เฮ้ย3ดอลลาร์ไม่ใช่3บาทนะครับ 2.8 ประมาณนี้นะ 2.9 แถวนี้นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหลือ 1.9 นะครับตอนเริ่มขุดจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.6 1.7 แถวๆตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาเยอะเนาะก็ถ้าเกิดว่าเราจะขายนะครับเราก็ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ exchange ตรงนี้นะครับคลิกปุ๊บนะครับมี quick swap อันนี้เราคลิกตามเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้เลือกขายเหรียญอะไรนะครับให้คลิกตรง btc ตรงนี้นะเปลี่ยนเป็นFLUX coin นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ก็ เปลี่ยนจาก FLUX coin ไปเป็นอะไรอันนี้เราก็ลองเลือกเป็นสมมติเลือกเป็น Bitcoin ดูก่อนนะ ทีนี้ใส่จำนวนเหรียญนะครับผมจะขายสักครึ่งหนึ่งนะครับ60 FLUX coin นะครับ เขาตีมูลค่าเป็น108 US ดอลลาร์นะครับ จะออกมาเป็น Bitcoin ได้เท่าไหร่อันนี้นะ <laughs> มันก็บอกว่าถ้า swap เนี่ยจะได้ 0.000779 นะครับแต่พอคิดเป็น US แล้วเนาะได้อยู่แค่45ดอลลาร์เอง มันก็น้อยนะน้อยไปหน่อยเราลองเปลี่ยนเหรียญดูนะ BUSD คู่นี้มีไหม คู่นี้ไม่มีนะครับ อันนี้น่าจะไม่มี swap ไม่ได้เนาะ ลองเปลี่ยนเป็น Dash นะครับ อันนี้ได้89 US นะครับหายไปประมาณ20ดอลเลยนะ20ดอลนี่20เท่าไหร่เนาะ20ก็700เลยนะครับ600-700เลยนะDGB นะครับ ไม่มีนะ Dogecoin ไม่มี โอเค เนี่ยผมพยายามลองไล่ดูนะ เท่าที่ลองกดดูเนี่ย ถ้า Ethereum เนี่ยได้น้อยนะ เนี่ยเหลือ 50 เองนะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ LTC ลอง LTC ดูสิ เฮ้ย อันนี้ดูได้เยอะขึ้นมาหน่อยนะ 95 105อันนี้หายไปแค่ 10 ดอลลาร์เนาะ ไม่ถึง 10 นะ สัก 7 ดอลลาร์ได้นะครับ อ่ะ LTC นะ Matic ได้ไหม ไม่ได้ Solana ไม่ได้เนาะ Tron เฮ้ย Tron ได้ โอ้ Tron นี่ใกล้เคียงกันเลยนะ 98 99 100 101 102 ก็คือหายไป 4 ดอลนะครับ อ่ะ USDT โอ้โห เพราะอันไหนเป็น ERC 20 นะครับ มันจะเป็นค่าโอนที่แพงเนาะ ก็จะได้น้อยหน่อยนะครับ ลอง Zcash ดูนะครับ Zcash นี่ก็โดนหักไปเยอะนะครับ 90 หายไป 10 กว่าดอลนะครับ เอาเป็นว่านะ ที่ถูกที่สุดในกระดานที่เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยก็เป็น Tron นะครับ TRX ตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะ swap มาเป็นอันนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยโอน Tron ออกไปนะ เช่นยังไงเดี๋ยว เหมือนใครใช้ Binance แล้วกันเนาะ มันก็จะมีน่าจะมีเหรียญ Tron อยู่นะครับ ก็เนี่ยเรา swap มากลายเป็น Tron ก่อน แล้วก็ค่อยโอน Tron ไปนะครับ ไปเข้า exchange เรานะครับ หรือถ้าเกิดเอาแบบว่าอีกแนวหนึ่งนะ อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะลอง swap ทีละหน่อยดูนะ เอาสัก10พอนะ กลัวจะ <laughs> เสีย rate ไปเยอะนะครับ อ่ะเนี่ยนะ ผมแปลง 10 flux coin เป็น Tron ได้ทั้งหมด 149 Tron นะ หาย loss ไปเนี่ยก็ 17 ก็ประมาณเหรียญกว่าๆนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้อยู่นะ หายไป 30 บาท <laughs> อ่ะทีนี้นะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะ ก็ swap เลยนะครับ กดตรงนี้ ตึ้ง yes swap เนี่ยนะ ดูว่าจะได้ 149.496 หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเขาทำการ swap ก่อน เรียบร้อย swap approve flux coin send เนี่ยนะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ลอง tracking ดูดิว่าเสร็จหรือยัง นะแอบเปิดดูก่อน ครั้งแรกเหมือนกันเนาะอันนี้ <laughs> TX อันนี้ payment order RYB RYB โอเค เนี่ยนะครับเขากำลังแปลง 10 flux coin นะครับ ให้ไปอยู่ใน Tron นะ ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวลองดูนะ ว่าสำเร็จหรือเปล่า นู่นอะดู โอ้โห Deposit Remain นี่ทำไมมันนานนี้เนี่ย1 ชั่วโมงเลยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวลองปิดหน้านี้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ดูว่าจะได้สักเท่าไหร่เนาะ เนี่ยนะ มันก็จะขึ้น history ของการ swap นะครับเนี่ยนะ click to view detail เขาบอกว่า ไปซื้อเนี่ย buying address เป็นอันนี้ น่าจะเป็นเลขของ Tron ของเราเองนะครับ order ชื่อ order นี้นะครับ โอเค นี่นะ ในหน้านี้มันก็ กำลัง swap ให้อยู่นะ Deposit detected นะครับ อันนี้นะ ก็ กำลัง เหมือนถอนนะครับ ถอน flux coin ของเราไปเข้าของInsta Swap ของเขานะครับ แล้วก็เนี่ย เงินก็ฝากเข้าไปให้เขาแล้ว10 flux coin ไปแล้ว เดี๋ยวเขา swap แล้วก็ส่งเงินกลับคืนมาให้เนาะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราระหว่างนี้นะ อันนี้คือวิธีการหนึ่งแล้วกันเนาะในการ swap แล้วเราก็ค่อยโอน Tron เนี่ยโยกกลับมาที่ exchange เราอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีที่1นะ วิธีที่ 2 ก็คือ เดี๋ยวนะทำไงดี ไปหา flux coin นะครับ คล้ายๆคลิปเก่านะที่ไปหาว่าไอตัว RTM หรือ Raptoreum เนี่ยมันเทรดกันที่ไหนเนาะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาเนาะ พิมพ์ว่า coin market cap นะครับ .com โอเค ทีนี้ช่อง search ตรงนี้นะครับ ผมจะ search ว่า flux นะครับ นี่นะ flux coin เสร็จแล้วนะครับโหยดิ่งลงเหวเลยวันนี้ <laughs> ทีนี้ให้มาคลิกตรง market ตัวนี้นะครับ โอ้ นี่ KU Coin เขาก็มีนะ เนี่ยจริงๆ เข้าไปโอนเข้าไปเทรดใน Exchange แบบวิธีเดิมๆ ก็ได้อยู่นะครับ เนี่ยนะ KU Coin Gate.io Bittrex นะครับ ซึ่งความน่าเชื่อถือ Confidence เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ อย่าง KU Coin เนี่ยเราก็ไปสมัคร KU Coin แล้วก็โอนมาได้เลย จริงๆ ใน CoinEx จริงๆ ก็มีนะ Flux Coin เดี๋ยวผมจะลองทำใน CoinEx ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ คลิกเปิดขึ้นมานะ CoinEx อันนี้เป็น Exchange ที่มีกันอยู่แล้วนะครับ เช้านี้นี่ มีการดิ่งมรณะลงมาแล้วเนาะ รู้สึกจะกลับมาราคาเริ่มต้นผมแล้วนะ <laughs> หลังจากบินขึ้นไปยาวนานนะร่วงลงมาแล้วนะครับ อ่ะเราก็ทำการล็อกอินตัว CoinEx ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ พอหลังจากที่เราล็อกอินเข้า CoinEx เรียบร้อยนะครับ ใครยังไม่มี Account นะ ก็สามารถสมัครผ่าน referral link ของผมนะครับ อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทีนี้นะก็มาที่ Market ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิก Search Coin ตรงนี้นะ คลิก Market ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มา Search Coin ตรงนี้นะ ใส่ว่า Flux ครับ Flux FLUX เนี่ยนะ Flux Coin โห7วันนี้ติดลบไป 29%เลยนะ ติดลบหนักเลย มาทำคลิปตอนนี้น่าจะช้าไป <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรนะ อันเนี้ย Flux Coin เป็นตัวนี้นะ เขาบอกเขามีอยู่ แล้วก็ Market เนี่ยเขามีทั้ง USDT กับ BTC นะครับ เราก็จะเทรดเป็น USDT เนาะ คลิกเทรดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าซื้อขาย แต่ตอนนี้เนี่ยเหรียญเรายังไม่มาเนาะ ก็ให้ทำการไปฝากก่อนนะ คลิกที่ Asset นะครับ แล้วก็ Deposit ตรงนี้นะ แล้วก็เลือก Coin นะครับ เลือกเป็น FLUX นะครับ Flux Coin คลิกปุ๊บนะครับ ก็ให้ทำการนี่นะ สร้าง address นะครับ กด I'm aware นะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ เราจะได้เลขตัว T นำหน้านี้นะครับ ก็ให้ทำการ copy มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในการถอนนะครับ ใน zelcore เนาะ เรากดที่ portfolio ของเรานะครับ เราคลิกที่ Flux Coin นะครับ จากนั้นนะ มันก็จะมีเขียนว่า send อันนี้นะครับ ให้เรากดที่ send นะครับ แล้วก็ destination address อันนี้นะครับ ให้เราวางเลข address เมื่อกี้นะครับ กลับไปเช็คกันนิดนึงนะครับ H7ER นะครับ ดูว่ามันเป็นเลขตรงกับของเราจริงๆไหมนะครับ H7ER โอเค เลขตรงปุ๊บนะครับ ให้ทำการใส่จำนวนเลยนะ ลองสัก10 Flux แล้วกันเนาะ เนี่ยเขาก็จะคำนวณมาให้นะครับว่าค่าธรรมเนียมการโอนเนี่ยมันน้อยมากๆนะประมาณนี้ ถ้าจะเอาแบบ fast นี่ก็ 10 sat นิดหน่อยนะ ค่าโอนถูกมากๆ ก็เอาเป็นสักผมโอนไปสัก100เลยแล้วกัน กดส่งไปเลย100เหรียญนะครับ ทีนี้กด send ตรงนี้นะ ปิ้ง กด send เลยนะครับ100 Flux นะครับ เนี่ยนะ Flux บอก Flux send ไปแล้ว เรียบร้อย ลองดูใน Explorer เขานะครับ ว่าวิ่งไปหรือยังนะครับ Summary เขาก็ได้ดูจะโบราณนิดนึงนะ โอเค ก็น่าจะไปแล้วแหละนะ อ๋อ นี่ยัง unconfirm อยู่นะครับ ต้องรอให้มัน confirm ก่อนนะครับ มันถึงจะเงินมันถึงจะเข้าเนาะ ทีนี้นะครับ เราก็ในหน้านี้นะเราก็มาดู deposit record อันนี้นะครับ คลิกปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเหรียญ Flux Coin เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ Flux 100 Flux นะครับ 0 confirm นะครับ เดี๋ยวเราก็รอให้มัน confirm เรียบร้อยก่อน โอเค นี่เขาเขียนไว้นะ ก็คือต้องรอ confirm นะครับ จะถอนได้เนี่ยต้องครบ 30 confirm นะครับ ฝากเนี่ยจะเข้าเมื่อ 15 confirm นะครับ ก็ต้องรอกันนิดนึงนะ ทีนี้ถ้ามัน confirm เรียบร้อยเนี่ย ก็เงินก็จะเข้านะครับ แล้วเราค่อยไปเทรดใน Exchange ได้นะครับ เราก็มาเตรียมเทรดกันเลยนะครับ อยู่ใน Exchange อันเมื่อกี้นะ โอเคเนี่ยนะก็คือ Flux USDT นะครับโอ้ยราคากำลังดิ่ง พี่น้อง โอนมาเร็วๆหน่อย <laughs> แย่แล้วครับตอนนี้ Flux Coin นี่เกิดภาวะทุบกระหน่ำนะราคาเหรียญก็ดิ่งลงเหวไปแล้ว ดิ่งพสุธานะครับ ดิ่งหนักเลยด้วยนะ ไปที่ 1.74 แล้วนะครับโอเคก็รอกันไปนะครับแล้วก็พอเงินเข้าปุ๊บเนี่ยเราก็มากดเทรดนะครับตรงนี้นะเลื่อนไปเลยนะ ขายหมดเลยก็ได้นะกด sell Flux แล้วก็เงินก็จะกลายเป็น US ของเรานะครับเป็น stable coin เนี่ย แรงเหวี่ยงมันจะน้อยนะครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคผมคงอัดคลิปแค่เท่านี้นะครับแนะนำเป็นแนวทางแล้วกันเนาะก็ รอไม่ไหวนะ <laughs> อ่ะกลับมาที่หน้าผมมาแล้วกันเนาะ ก็ท้ายคลิปนะครับผมขอสรุปอย่างนี้นะครับวิธีการที่จะขาย Flux Coin แล้วกันเนาะในฝั่งของที่ถ้าเรา ใช้เป็นตัวกระเป๋าของ zelcore อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะหนึ่งเลยนะครับวิธีแรกก็คือไปทำการ swap ด้วย Quick Swap นะครับซึ่งใช้เวลาก็นานมากแล้วก็ rate ราคาเนี่ยอาจจะได้ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้นะวิธีที่1ถ้าเน้นสะดวกกดแบบไม่กี่ฟึดแล้วก็ กดทิ้งไว้อะไรเงี้ยเนาะก็ใช้ Quick Swap ในตัวแอป zelcore ได้เลยนะครับแล้วก็วิธีที่2นะครับเพื่อนๆก็โอน Flux Coin นะครับ ไปเข้าใน Exchange นะครับก็คือไปสมัคร Exchange ก่อนนะครับทั้ง KuCoin หรือว่าอาจจะเป็นตัว CoinEX นะครับอย่างที่ผมใช้ CoinEX เนี่ยก็เป็นเว็บเทรดอันหนึ่งที่มีเหรียญทางเลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราก็โอนเหรียญ Flux Coin ของเราเนี่ยเข้าไปในเว็บ Exchange ก่อนนะครับถ้าเงินมันเข้าแล้วเมื่อไหร่เราก็ทำการเทรดนะครับอาจจะเทรดแบบผมนะครับเป็น Flux คู่กับ USDT เสร็จแล้วก็โอน US เนี่ยผ่านทาง Tron Network หรือ Network อื่นก็ได้หรือจะไปซื้อเหรียญอื่นแล้วก็โอนก็ได้นะครับอันนี้ มันแล้วแต่ทริคของแต่ละคนนะในการลดค่าธรรมเนียมแต่ของผมเนี่ยก็เอาเป็นว่าถ้าค่าโอนมันประมาณ30 บาทเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับก็คือโอนกลับเข้ามาใน Exchange ของเรานะครับ อย่างผมใช้ Binance เนี่ยมันก็จะมี Tron Network ให้โอนได้นะครับผ่านทาง CoinEX เนี่ยมันเป็น network เดียวกันก็โอนกลับคืนมาได้เลย โอเคเนาะส่วนถ้าใครใช้เป็น bitkub เนี่ยอาจจะไปซื้อ เหรียญที่มีนะครับเช่น XLM นะครับแล้วก็โอนคืนกลับเข้าไปค่อยไปขาย XLM อีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้เลยขั้นตอนมันจะดูยุ่งยากวุ่นวายนิดนึงนะแต่ว่าแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็คงได้ประโยชน์กันนะคลิปนี้ถ้าใครที่ยังขายไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยครับก็มาดูไว้ก่อนนะ ดูเป็นแนวทางแล้วก็ลองไปคลิกดูนะครับเวลาที่เราลองทำดูเนี่ยก็อาจจะกดแค่น้อยๆไปก่อนนะครับเพราะว่ากดไปเยอะๆบางทีใจมันจะสั่นๆนิดนึงเวลาเหรียญหายเนาะ โอเคนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตฝากร้านเหมือนเดิมนะ iPitch Studio ใน Shopee นะครับ ขายแท่น rig Pastboot นะครับ แล้วก็พวก Riser นะครับ ถ้าใครประกอบเครื่องเองเนี่ยก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะให้ประกอบให้นะครับ อย่าลืมทัก Line Official นะครับของ iPitch Studio นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม